ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ยามเช้าวันนี้ ก็มีการ พูดจากันและก็มีโอกาส พิจารณาเรื่อง การสร้างบุญ หลายประการด้วยกัน แต่การที่เราจะต้องหยิบเรื่องบุญนั้นในพระรัตนตรัย จะประกอบไปด้วย แนวทางคำสอน ทานศีลสมาธิปัญญา แต่ที่ผู้พูดได้น้อมพิจารณาก็เป็นเรื่อง การทำบุญสามประการ หมายถึงลักษณะที่เราต้องแยกเป็นส่วนๆกันไป ส่วนของการสร้างทานนั้น หวังผล มีความสุขในปัจจุบัน การรักษาศีล ก็เป็นพื้นฐานกลางๆในเรื่อง ปัจจุบันและก็สิ่งที่จะพัฒนายิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเจริญด้วยสมาธิปัญญา ก็เป็นเป้าหมายอันยอด ยิ่งในพระธรรมคำสอน ก็จะประกอบไปด้วยสมาธิปัญญา แต่ทั้ง สามอย่าง นี้นั้นหมายถึงการที่เราเกี่ยวข้อง ในการกระทำของเรา ซึ่งเป็นชาวพุทธบริษัทสี่ ก็สามารถพิจารณาด้วยเหตุแห่งความเป็นจริงของการที่เรียนรู้ แล้วเราก็ใช้ชีวิตร่วมกันในกระแสโลก เหตุที่เราคุ้นเคยการสร้างทานหรือการให้ นั่นหมายถึงความคุ้นเคยอย่างยิ่งที่เราเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ต่อกันและกันตั้งแต่ภายใน ครอบครัวออกไป ไปสู่หมู่ญาติไปสู่สังคมนะภายนอกต่างๆ การ ที่การสร้างทานหมายถึงการคิดดี พูดดีแล้วกระทำดี สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่น้อมให้ดี เราจะไม่ทราบอย่างนี้เรียกว่าการ สร้างทานที่ดีด้วย แต่เหตุที่เราระลึกสิ่งที่เป็นการให้ที่ดีนั้น ประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ ควบคู่กันไปเสมอ แล้วก็ตรวจสอบกำลังใจตัวเองว่าจิตใจตัวเองนั้นอ่อนน้อมสัมมาคารวะ ตามความรู้สึกที่เราคิดจะให้นั้นหรือไม่ ทานเป็นพื้นฐานปัจจุบันการเหมือนการฝึกอบรมในการที่จะเกื้อกูล ในการที่จะตอบแทนคุณ แล้วก็สละออกไป สิ่งเหล่านี้ต้องน้อมพิจารณาให้เข้าถึง การรักษาศีล ไปด้วย แต่เราสามารถที่จะรักษาศีลไปด้วย นั่นหมายถึงเราเริ่มมีความบริสุทธิ์ขึ้น ในเรื่องการสร้างทานการให้ ทั้งคิดพูดทำ พร้อมทั้งการสละเกื้อกูลปัจจัยสี่ออกไป เหล่านี้จะให้เห็นเมื่อเรารักษาศีล เราเริ่มสมทานรักษาศีลเราจะมีการระลึกระวังตัวเอง ในเรื่อง คิดพูดทำ ทั้งสองอย่างเหล่านี้ ก็เป็นบุญไม่เหมือนกัน การสร้างทานซึ่งไม่ได้ประกอบไปด้วย ความคิด นะแล้วก็ใช้ คำพูด แล้วก็สู่การกระทำนั้น ไม่เสมอกัน ไม่ทั่วถึงกัน ก็ทำให้เป็นพื้นฐานของกุศลหรือบุญนั้น ก็อาจจะไม่บริสุทธิ์เนื่องจากไม่มีการพิจารณา สิ่งที่เกิดขึ้นในใจในคำพูดและในการกระทำของเรา แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสพิจารณา การคิดการพูดการกระทำของเรา ด้วยการอ่อนน้อมด้วยการสำรวมระวังสิ่งที่ จะพูดออกไป สิ่งที่จะมีการกระทำนั้นก็จะน้อมเรื่องความบริสุทธิ์ นั่นหมายถึงเรามีศีล เมื่อเรามีศีลแล้ว ทั้งการให้การสร้างทานนั้นก็ทำให้ได้บุญกุศล ครบถ้วนสมบูรณ์สั่งสมไปด้วยบารมีได้ แต่ทั้งสองอย่างทั้งทาน และรักษาศีลนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึง ปัญญาได้ แต่ถ้าหากว่าเราจะได้บุญอันประเสริฐนะในเนื้อหาที่3จะต้องมีสมาธิแล้วก็มีปัญญาควบคู่กัน อันนี้หมายถึงเราสามารถ นะเติมเต็มให้จิตใจของเรา ให้มีความมั่นใจในการประพฤติปฏิบัติตน ในปัจจุบันของเรา สามารถใช้ชีวิตนะเป็นพุทธบริษัทสี่กลางๆสามารถประกอบอาชีพการงานด้วยความบริสุทธิ์ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ แต่ก็ช่าง สังเกตและวางใจไปด้วยเนื่องจากความเข้าใจ ของมวลมนุษย์ในยุคปัจจุบันก็จะเข้าใจได้ยาก การที่เราเรียนรู้สมาธิปัญญา การใช้ชีวิต เหมือนจะสุดโต่งไปหรือไม่ ถ้าหากว่าเรามีการน้อม เข้าหาตัวเรา เราก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปตามที่เรา ทางสังคมได้มองว่าสุดโต่งไปเหมือนกัน สังคมส่วนใหญ่ที่เราสัมผัสในยุคปัจจุบัน เราจะเห็นว่าสิ่งที่เรา เรียนรู้เรื่องสมาธิปัญญานั้น สังคมปัจจุบันก็จะไม่ค่อย สนใจเท่าไรนัก ด้วยความไม่เชื่อด้วยความไม่รู้ และไม่สามารถที่จะเข้าถึงกระแสสมาธิปัญญา ก็จึงมีเรื่องของการ มองหรือการคิด การประเมินว่าบุคคลซึ่งเจริญสมาธิ เจริญปัญญานั้น สุดโต่งไป แทนที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลก พอใจไม่พอใจ นะสร้างสังคมไปด้วย ตามกระแสโลกทางเดียว แต่เราผู้ปฏิบัติพัฒนาบุญกุศลทั้งสามอย่างนี้ ต้องยอมรับต้องไม่หวั่นไหวและก็ต้องฝึกฝนอบรมตน อบรมตัวเองจนสามารถมีบุญแล้วก็มีบารมี สามารถให้มีปัญญาได้ สิ่งเหล่านี้เราเฉพาะตนที่เราไม่สามารถที่จะให้เข้าถึง จากคำพูดจากการกระทำเราได้ แต่มวลมนุษย์สังคมยุคใหม่จะไปมองจับตาเรื่องปัจจัยสี่ภายนอก ว่ามีปัจจัยสี่นั้นมากมาย ก็คงจะทำได้เพราะมีเวลา แต่ความจริงนั้นเวลาในการปฏิบัตินั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน เวลาก็คือปกติเหมือนกัน แต่มีความเพียรหรือไม่ที่จะเรียนรู้เรื่องสมาธิปัญญากัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่เราต้องมีการ ตักเตือนตนและตักเตือนหมู่ญาติในเรื่องการเรียนรู้ในพระรัตนตรัยนั้น ก็คือการพูดจากันมีการเรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ เรียนรู้เรื่องสมาธิปัญญา แล้วก็สั่งสมไปด้วยบุญกุศลต่างๆ ซึ่งไม่แข่งขันกับโลกทั่วไป การทำความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็เป็นบุญเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันตรงที่ไม่มี การระลึกในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ในทานศีลสมาธิปัญญา จึงทำให้ไม่สามารถจะเรียนรู้และเข้าถึงกระแสแห่งสมาธิปัญญานั้นได้ เป็นคนดี เป็นคนมีการให้ทาน เป็นคนมีการรักษาศีล แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสมาธิปัญญา นั่นแสดงว่ามีโอกาสไปปรามาสจาบจ้วง ไปล่วงกรรมผู้อื่น ทำให้ไม่สามารถ เปิดใจเข้าถึงกระแสสมาธิปัญญานั้นได้ เราผู้ปฏิบัติทั้งหลายจึงไม่มีความสงสัย ว่าทำไมสังคมจึง สังเกตผู้ฝึกอบรมนั้นสุดโต่งไป แต่ถ้าจะน้อมถึงสัจธรรมพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ซึ่งเรียนรู้เรื่องทานศีลสมาธิปัญญานั้น ใช้ชีวิต อย่างมั่นคงสุจริตกล้าหาญ มีระเบียบวินัย ไม่ได้ละทิ้งไม่ได้ เขาเรียกหนีต่อปัญหาที่เรา จะต้องกระทำหน้าที่ที่เหมาะสมกับเรา จะเห็นความกล้าหาญจะเห็นความขยันหมั่นเพียรสามารถสร้างเนื้อสร้างตน ให้เป็นที่พึ่งของตนได้ และสิ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์พิเศษก็คือเรื่องสามารถที่จะเกื้อกูลผู้อื่นได้ อีกด้วย ทั้งเหตุปัจจัยภายนอกทั้งเหตุปัจจัยภายใน ทั้งตัวสมาธิปัญญาก็สามารถแยกแยะ มอบหมายอธิบายความ ให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสีนั้น เรียนรู้กันโดยไม่มีสิ่งตอบแทนอีกด้วย อัศจรรย์เหลือเกินผู้ที่ฝึกอบรมในพระรัตนตรัยนั้น จะเห็นการเดินทางของชีวิต เป็นเส้นทางอุปสรรคน้อย ปัญหาชีวิตก็น้อย ความห่วงหาอะไรอาวรณ์ก็น้อยและก็หมดไป ความกลัวก็ค่อยเบาบางแล้วก็หมดไป สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนนั้น เบื้องต้นก็จะสำรวมระวังกายวาจาใจ นะจะเห็นว่าการสำรวมระวังกายวาจาใจจนเข้าถึงความเป็นปกติจากการสำรวม จนเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของการที่จะพูดก็รู้ทันความคิด การที่จะ กระทำทางกายก็รู้ทันการเคลื่อนไหวทางกาย จึงเป็นเหตุทำให้เกิดสภาพของความเสมอกันในเรื่องสมาธิปัญญา สามารถเข้าใจกระแสแห่งการดับทุกข์ทางใจซึ่งมีความโกรธความรำคาญ บางทีเราจะเห็นครอบครัวสามีภรรยา ก่อนนอนก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ตื่นเช้ามาก็เปิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันโทษกันไปโทษกันมา อ้างนู้นอ้างตรงนี้จนกระทั่งมีเรื่องราวให้เราได้พบได้เจอกันก็มีมากมาย แต่สิ่งเหล่านี้เรา ไม่ต้องไปถามก็ได้ว่าเหตุจากการไม่รู้ จึงไม่สามารถที่จะรู้ ว่าสมาธิปัญญาดีอย่างไร พระธรรมคำสอนก็จะนำพาให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น มีการฝึกอบรมไปด้วยเจริญสติปัฏฐาน ของการใช้ชีวิตประจำวันกันด้วย ยิ่งเราทำหน้าที่เจริญประพฤติปฏิบัตินั้น สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีสมาธิตั้งมั่น ที่จะเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติตนตาม พระธรรมคำสอน เรื่องสติปัฏฐานสี่ เหตุจากเราเรียนรู้สติปัฏฐานสี่นั้นเราก็มาเรียนรู้เรื่องการรับรู้ของเรายามปกติซึ่งเราทำงาน เราทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใด เท่านั้น แต่การกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องการระลึกอยู่สม่ำเสมอ จนเราสามารถที่จะใช้กายวาจาใจของเรา จนเกิดความเป็นธรรมชาติของเรา และสามารถเห็นความไม่เที่ยงสามารถเห็นจิตใจสามารถเห็นความคิด สามารถที่จะรู้การรับรู้ต่างๆทุกๆส่วนของร่างกายของเรา สำคัญอย่างมากที่เราจะต้องมีการพิจารณา สิ่งที่การรับรู้ ของทวารต่างๆของเรา ไปถึงผู้ที่หมดโอกาสการรับรู้ทางทวารต่างๆแต่สิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็มีการเรียนรู้กัน ในยุคปัจจุบันก็จะมี แนวทางของการบอกกล่าว ว่าชีวิตของเราเดินทางในพระธรรมคำสอน ได้สองทาง ทางที่หนึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีก็เรื่องการภาวนา เหตุจากการภาวนาก็จะทำให้เรา พิจารณากรรมฐานในกายของเราได้ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ก็คือผมขนเล็บฟันหนังของเรา ด้วยเหตุการน้อมพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังของเรานั้น หมายถึงเรามีสมาธิน้อมเข้าถึงผมขนเล็บฟันหนังของเรา เพื่อจะให้จิตใจของเรา <coughs> ดูความไม่เที่ยง ดูการที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ พอเรารู้เราพอจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงของเรา ก็จะทำให้ใจของเรา นะลดหย่อนอ่อนตามยอมรับความเป็นจริงว่าร่างกายของเรา นั้นไม่เที่ยงเราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่น ตามที่เราปรารถนานั้นได้ แต่ก็ไม่แปลกอะไรเนื่องจากพวกเราเรียนรู้พระธรรมคำสอนก็ยินดี ที่จะสร้างทานรักษาศีลกัน การที่เรารักษาทาน สร้างทานรักษาศีลเป็นพื้นฐานของการกระทำความดี แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงกระแสแห่ง ความพ้นทุกข์ในใจของเราได้ ด้วยเหตุการที่เราสมาทานศีลเราไม่น้อมระลึกเข้าไปหาความคิดเข้าไปหาจิตใจของเรา เราจึงมีโอกาส เพลิดเพลินล่วงเกินผู้อื่นด้วยวาจาได้ ด้วยการกระทำก็ได้ด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราได้น้อม ได้เห็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของพวกเรา ทั้งหลายที่ใช้กิจกรรมร่วมกัน แต่กิจกรรมต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่เรายอมรับกับโลกซึ่งมีความเจริญ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสามารถเสพกัน ทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราได้เลย แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลอกเราให้เรานั้นหลงไปสู่กระแสแห่งความเพลิดเพลิน ยินดีกับสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ภายนอก จนไม่ได้เข้าถึงกระแสแห่งความเป็นจริงในร่างกายจิตใจตัวเราเองกัน นั่นหมายถึงเราเป็นผู้ที่ สั่งสมไปด้วยการสร้างทานรักษาศีลเท่านั้น จึงไม่สามารถที่จะเข้าถึงกระแสแห่งสมาธิปัญญากันได้ ก็มีหลายสถานที่ที่เราได้ฟังได้มีการเปิดใจรับฟังต่างๆ ก็ปรากฏมีข้ออ้างอิงหลายประการ บางท่านก็อ้างเหตุว่าไม่มีเวลา บางท่านก็ติดธุระเรื่องดูแลลูกดูแลหลาน บางท่านก็ ใช้คำพูดว่าสมัยนี้ยุคนี้ไม่มีแล้ว เราก็ได้ยินได้ฟังกันหลายประเภทในคำพูดจากการกระทำดังกล่าวกัน แต่ในความเป็นจริงเราต้องน้อมเหตุที่ ท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้พูด ออกมาเพื่อจะให้ถูกอกถูกใจตนเองนั้น จริงๆแล้วการรักษาศีลก็คือต้องไม่ทำร้ายตนและคนอื่น แต่ถ้าหากว่าเราเผลอตัวเผลอตนใช้คำพูดจาบจ้วงล่วงเกินไป นั่นหมายถึงเรา สร้างบาปในขณะที่เราไปทำบุญ อีกด้วย บาปเหล่านี้เป็นบาปชนิดใช้วาจาก็เป็นผลทำให้ นะติดตัวของเราติดใจของเรา เราจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านี้ นะทำให้เราไม่สามารถที่จะเจริญด้วยสมาธิปัญญาได้ นี่เป็นเหตุสำคัญทีเดียวที่เราไม่สามารถน้อมเรียนรู้สิ่งที่เป็นคุณธรรมความดี ต่างๆในพระรัตนตรัยของเรา พระรัตนตรัยนั้นเป็นเครื่องยืนยันให้เราได้รู้ ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในความเป็นจริงนั้น ก็เป็นเรื่องสติ ที่จะรู้เรื่องการเคลื่อนไหวทางความคิดการเคลื่อนไหวทางกาย การกระทำที่เรามีต่อตนและต่อผู้อื่น เหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราหยิบยกเรื่องบุญสามประการนำมาพูดจาขยายความ ให้พวกเรามีโอกาสตรวจสอบ พฤติกรรมของเรากัน พวกเราทั้งหลายลูกหลานบริวารต่างๆจะเห็นสิ่งที่เรามีความเบิกบานในขณะที่โลกนั้นบีบคั้น ทั้งเรื่องภัยสงครามทั้งเรื่องภัยทางอากาศ ทั้งเรื่องภัยทางน้ำ โรคระบาด นะภาวะความเป็นอยู่ ข้าวยากหมากแพงอย่างที่เรา พบเจอกันในปัจจุบันอย่างนี้ สิ่งที่อัศจรรย์เหลือเกินก็เป็นเรื่องการพัฒนาตามพระธรรมคำสอน ทานศีลสมาธิปัญญาพร้อมทั้งมีการเรียนรู้ เรื่องเจริญสติรู้คิดรู้คำพูดรู้การกระทำของเรา ก็เป็นเรื่องการรับรู้ต่างๆควบคู่กันไป จนเรานั้นเป็นผู้ที่สั่งสมไปด้วยความเป็นปกติ และเข้าสู่ความเป็นปกตินั่นเอง เกิดความกล้าหาญมั่นคงเด็ดเดี่ยวในเรื่องการดำเนินชีวิต ไม่รู้สึกท้อไม่รู้สึกจะต้องทำสิ่งผิดกฎหมาย ไม่รู้สึกจะต้องไปใช้วาจาจาบจ้วงผู้อื่น ใช้การกระทำทางกายไปเบียดเบียนผู้อื่นอย่างนี้ จึงเป็นความสุขเบื้องต้นท่ามกลางได้เช่นกัน แต่ถ้าถึงบั้นปลายเราจะต้องมีความปราณีตฝึกสติให้เห็นกายเห็นใจเห็นเวทนาต่างๆแล้วจิตใจของเราถอนออกจากการยึดมั่นถือมั่น กันนั่นเองเพราะฉะนั้นบุญสามประการ ก็จะเห็นว่าการกระทำไม่ได้เข้าภายในใจ ในสติที่เราสั่งสมไว้ ก็จะได้ปัจจุบัน สั่งสมไปด้วยความดีงาม การสละทานการรักษาศีล แต่สิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่สามารถเจริญสมาธิปัญญา ในส่วนที่สามนี้ เราก็ไม่สามารถจะเข้าถึงพระธรรมอันแท้จริง และพระธรรมที่เกิดสภาวะที่เราเรียนรู้แล้วเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมได้ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ